สบายดีพี่น้องพบกันยามแลงๆพี่น้องกับหมอบ้านนอก
สบายดีป่าลุง
นั่นน้องอันสั้นและกับน้องทุน่า สบายดีหรือเปล่า
อู้ย
โปรโมทสลีไว้กับสบายดี
พวกสลี
สบายดีป่าลุงพ่อแม่ป่าลุงเอ
สบายดีป่ะลุง้
ย มากินนั่น
กินหอยแครงพี่น้อง
มากินหอยหอยข้างหรือหอยแครงนี่ล่ะ
หอยคางหอยแครงยามแลง
น้ำทูน่าน้ำนองอันสั้นเด้อป่าลุงเด
ๆกับแจ่ว้แซ่บๆมา
อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาเลยพี่น้อง
แจ๊ะ
หอยกับโอ้ยขากแล้วมันแก่ให้พร้อมเลยเนี่ย
แจ๊ะ หอยกัน แกะเองมาต้มจนมันสุกจนมันหงาเองเหมาะสบาย
มาพี่น้อง
มันเป็นตาแสบ
กินน้ำกันพี่น้อง ป้อนเอาปลาก่อน
มาแม่ก่อนมา
โอ้ห่อนพี่น้องมันเนี่ย
น้ำเริ่มห่อนแล้ว
อากาศเริ่มห่อนอีกแล้วพี่น้อง
เขาก็เอาเจ้ากินบ่ สบายดีพี่น้อง
สบาย
ลูกสาวมาแม่แก้ลูก กินมักสลีทุกคนผมมาแม่แก้ลูกหล่ะโอ้ยหลายกิน โอ้ยแสบบ่ลูกบ่
เปรี้ยวเผ็ดว่ะ
เนาะ
แม่โมวิเห็ด อะไรแบ่งมาให้
พี่น้องกินน้ำกัน แซ่บๆได้ไหมนี่
ป่าลุงมากินหอยแครงน้ำหนองซันเดอร์
แสบบ่ลูก
ผักบลายพี่น้อง
โอ้คุณห้องจะกินข้าวนะ หละห้องบ่ลูกบ่
หอยหัวบ่ใหญ่พี่น้องหัวน้อย
ห้องนะไหมลูกนี่เนี่ยเอาแม่แก้ให้ ไปสอนน้ำหลาเด้อ
หัวหน่อยพอกินบ่แบบบ่ได้พี่น้อง
โดย
แต่ก็แซ่บพี่น้อง
ไปสอนน้ำหลาเด้อ
บ้าตัวนี้ใหญ่อีหลี
นี่แม่แก้ให้ลูก เอากินลูกหลากินนี่
พร้อมหน้าพร้อมตาพี่นี่พี่น้อง
กินมาลูกวะ
สี่แม่ลูก
แซ่บเบื่อวะ โอ้ย ทั้งนี้กินนั่น กินมักสลีพี่น้อง ไปใช้ลูกหลา กินลูกกิน
ไปป่าลุง
ก่อนขับไปเบิ่งไปส้มกาฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอพี่น้องกดติดตามให้หมอมันนอกด้วยพี่น้อง
หนุกนะ
ตอนนี้กำลังหิวพี่น้อง
ของฉันเนี่ยผ่านเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับน้องซันเด้อป่าลุง
น้องสั้นมันก็มีช่องพี่น้อง
หนุก
คนติดตามได้100ปลายพี่น้อง
มันได้ลูกอ่ะ หลาห้องผมกินข้าวบ่ลูกบ่
ยามใดสิฮอดพันรับหู
2-3 ปีผมยักสองหนอนสั้นนะ โอ้ลูกอ่ะ โอ้ย
คุณน่าดูด้วย
โอ้ยจับลาจับบ่ลูกบ่ โอ้ย ห้องไหมนี่เก่าเด้อ เก่าเด้อ
หัวหน่อยโพด
ป่าลุงกินข้าวนำคำเอยเด้อ
โดย
น้องทูน่าพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่ลูกหล่ะโอ้ยกินได้ก็บอกค่ะ ตุ้ย กินลูก เห็นบ่
ยุ่งครับ
โอ้ มันกัดเลยผู้
แซ่บบ่
แซ่บบ่ บ่ จับเห็นเลย
บอกครับ ถ่ายคลิป เบิ่งนะ
แซ่บ
เอารถ เอารถ
แซ่บ
ยุ่ง ยุ่ง โอ้ย ยุ่งกับมาก ข้าวกล่องนะพี่น้อง
กินน้ำ โอ้ ตัวนี้ดีดีป่าลุง
แซ่บๆ พี่น้อง สีฮ้อนๆ
แจ่ว
แจ่วกับสีเผ็ดๆ แต่ก็แซ่บ ฮ้อนๆ แซ่บๆ เผ็ดแต่ก็แซ่บพี่น้อง
แซ่บบ่ลูก
เสียน้องไปมันมาห้องเนาะ
มันมาขอห้องสกายเจ๊เกาเหลา
มันเป็นสเปซเนาะ
พักเลย
โอ้ แกะบ่ได้ก็มี
นั่งลูกหลานนะ นั่งลูกหลาน นั่งลูกหลาน โอ้ อย่าไปลูก ยันแมวลูก อย่าไปยันแมวนะลูกเอ้ย แมว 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 แมว
กินบ่ทันเดี๋ยวมันเนาะ
บ่อิ่มบ่
หัวใหญ่ๆ นี่ค่ะครับ
หูไปใส่น่ะ หลายหูไปใส่ลูก
หูเขาหอง
มา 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 กินหม่ำบ่ กินหม่ำบ่
กินซ่าบ่ได้เนาะ
เรากินไว
กินไวมันจังทันกัน
จับจ้า
หืม
มึงจับจ้า เอาทุน่ะเดี๋ยวจับจ้าพี่น้อง
สาวอย่าเบิ่งกับกาบเลย
นี่
น้องสาวเนี่ยโทรศัพท์เลย
จับ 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 เอา เอา โทรหา โทรหา จับ จับ จับ
โทรศัพท์ใจค่ะ
อ่ะ รับ เอาคนให้แล้วใช้จับจับอีหลานเนาะ
หอยโลหนึ่งพี่น้อง
ใส่นมน้องนะมาลูก
โลละหมื่นปลายพี่น้องเอ้ย
เออ นั่นมัน
หอยโลละ 17,000 พี่น้อง เป็นเงินกีบ 17,000 พี่น้อง เงินบาท เงินบาทประมาณจะ 60-70 นะพี่น้อง
นี่เจ้าค่ะ อยากกินนมเหรอพี่น้องเอ้ย สาวหลายอยากกินนมเนี่ย มัมมัม
กินนมก็โวยวาย
มัมมัมแน่ มัมมัมแน่
เผ็ด
ป้าแพ้ให้น้องลูก
เผ็ดพี่น้อง เผ็ด
แค่ลูก ไปเลย
น้ำจิ้มเผ็ดขนาด
เอายังลูก เอายัง
เข้าห้อง อย่าเข้าห้อง
หืม
ไอ้บ่
นี่ นี่จับ จับไปเอา
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
เผ็ดพี่น้อง เผ็ด เผ็ด
บ่พี่ก่อนเปิด
ทำพุ่นตื้อจังเลย
อ่ะ
ผ่านไปกลับในขังๆเขา
มาลงมาลงมา โอ้ยอารมณ์เสียอะไรพี่น้องเลยอ่ะกินลูกหลานกินเฮ้ยมันกินหมักเปิดได้นี่ กินหมักเปิดเลย มากิน
พี่น้อง แพ้ไปทั้งหนึ่งกินข้าวกินน้ำ
มามามาเกี่ยว
เอามากินหอยน้ำหมอก่อนเนาะ พอได้หมักหอยกับ เอาเบิ่งกันนี่ได้อพี่น้องกดไห้ได้อพี่น้อง พอได้หมักหอยแล้วกดติดตามให้หมอ
จับจับกับ
กดไลค์ให้หมอนะพี่น้อง
มามา มาลองกินหม่ำลูกมากินหม่ำนะ
ผักบัวลายพี่น้อง
ตัวใดลูกหลา ไปเบิ่งหาเบิ่ง ตัวใดเด้จำจำไปหาเบิ่งเด้อ เห็นบ่ มันอุ้มลูกมาเลย นี่อันนี้บ่ลูก
เหลือยาอิ่มแล้ว
กินได้
อันนั้นกินหม่ำกันลูกอ่ะ
หาหกหัว
อันนั้นอ่ะ
บักหวานหวาน
โอ้ยยังไม่ได้แจบแจบอยู่เด้แม่ก็บ่ฮู้เรื่องใช่ไหมลูก มึงสร้างมาลูกเนาะ ขับรถไปเลย เอาลูก
ยามแรงๆพี่น้อง
กินหม่ำลูกอ่ะ
ยามแรงๆยามมืดๆกินหอย
ตัวไหนลูกตัวไหน ตัวไหน
มีหอยผสมด้วยเนี่ย
เนาะ
หอยยังอ่ะ หอยแมงภู่ปะหอยยังอ่ะ กินได้ปะวะ แกะทางในบาท
ตัวไหนลูกหล่ะตัวไหน
นี่ค่ะ
ยาวๆมันแกะมันก่อน
ง่ายหน่อย
โอ้นี่หอยเป็นแบบหอยผสมมานะชิ้นยาวๆจะหอยยัง
หอยยาว
แซ่บพี่น้อง
ตัวไหนลูกหล่ะตัวไหน จับจับเด็ก นะแกะแกะ
รสชาติมันคือกันนะ
ฮะ
รสชาติมันคือกันนะ
คือกัน แซ่บคือกัน หอยหัวหน่อยพี่น้องนะ
เอาแล้วกินหม่ำไหมลูกอ่ะ เอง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 
สำบายพี่น้องแบบว่าเขาไปลวกซุปมันเหงาหายเลยพี่น้อง เขาบ่ต้องใส่แห้ง
มันเก่ามันแน่น
ปกติ หอยเขาไปลวกซุปมันกะแบบนี้ เอางัดจนสิตายจนมือจีกพี่น้องแต่ว่าอันนี้เขาลวกแล้วมันสึงงะออกหายเลย
สบาย
สำบายหอยจากหอยหยังคือมาสำบายแต่คล้ายๆหอยแครงพี่น้อง <coughs> ขอโทษพี่น้อง
เรื่องมันเปิดไฟหน้าบ้านเปิดเนาะ
เดี๋ยวเฮาบ่ต้องใส่แห้งมันถ้าในแกะได้มันออกเองมันพี่น้อง
การแกกินหัวเล็บสีบ่
เล็บเฮาก็คือเก่านั่งสะอาดนั่งจบคือเก่า
กินหัวเล็บสีก็มันกินแต่เก่า
แต่กาวเล็บมือหักมือจีคือบ่ได้กิน เดี๋ยวนี้
นะ มันกินมัน
หอยมันก็ทันสมัย
กินหมักเปิ้ลลูกหล่ะ
ถึงน้ำร้อนมัน เงาเลยพี่น้อง
กินหมักเปิ้ล หลายอย่างหมักเปิ้ล
เดี๋ยวไปเบิ่งกันที เบิ่งโน้ตกันที
หลายอย่างหมักเปิ้ลลูก หลายอย่าง
ไปเบิ่งกล้อง
พ่อ
ไปเบิ่งอันนั้นกันนะที่แล้ว เอาเป็นยังว่าคอยไปนี้ เผ็ดพี่น้อง อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาลายพี่น้อง หอยโลหนึ่งย่างอยู่พี่น้อง โอเคพี่น้องนะพี่น้องมาห้องข้างนอกพี่น้อง
ยัง แป๊บหนึ่งเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอพี่น้อง พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องซันในเด้อป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
คำสุดท้าย
ไปกินไปเลย
ไปเลยพี่น้อง